สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูนงลักษณ์อีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูนงลักษณ์นำความรู้เกี่ยวกับคำพ้องนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องคำพ้อง เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง บอกความหมายและลักษณะของคำพ้องเสียงได้ สอง อ่านเขียนและใช้คำพ้องเสียงได้นะคะ สาม บอกความสำคัญของคำพ้องเสียงในการสื่อสารนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูความหมายของคำพ้องนะคะคำพ้องคือคำที่มีรูปหรือเสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างกัน ดังนั้นเวลาอ่านหรือเขียนต้องอาศัยความรู้ในการพิจารณาเนื้อความ เพื่อให้อ่านและเขียนได้ถูกต้องนะคะ อ่ะมาดูคำพ้องเราสามารถแบ่งได้สองประเภทนะคะ คำพ้องรูปนะคะคำพ้องรูปคือคำที่มีลักษณะดังนี้ คำที่เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกันนะคะ ตัวอย่างนะคะคำพ้องรูปเรามาดูคำเหล่านี้นะคะ แขมอ่านว่า โทษค่ะ ขะแม อ่านว่าขะแมหมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง คำที่สองนะคะ พยาธิ หมายถึงความเจ็บไข้ คำที่สองอ่านว่าพยาธิหมายถึงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังชนิดหนึ่ง ต่อไปนะคะเราเราหมายถึงแกนหรือกระดุมล้อ คำที่สองอ่านว่าเพรา หมายถึงเวลา ต่อไป คารุ หมายถึงครูหรือหนักนะคะ คำที่สองอ่านว่าคารุหมายถึงภาชนะ ครุนะคะหมายถึงภาชนะสารชนิดหนึ่งใช้ตักน้ำ ปรมาสหมายถึงการจับต้อง การลูบคลำนะคะ คำที่สองอ่านว่าปรามาสหมายถึงดูถูกนะคะอันนี้คือคำที่ เป็นลักษณะพ้องรูปแต่อ่านออกเสียงไม่เหมือนกันทีนี้มาดูคำพ้องเสียงคำพ้องเสียงมีลักษณะดังนี้ อ่านออกเสียงเหมือนกันเขียนต่างกัน ความหมายต่างกันนะคะอันนี้คือคำลักษณะของคำพ้องเสียงมาดูตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะ ข้าง อ่านว่าข้าง หมายถึงส่วนฝ่ายหรือริม ข้างหมายถึง สัตว์ชนิดหนึ่งรูปร่าง คล้ายลิงนะคะต่อไปยะ ย่า หมายถึงแม่ของพ่อ ย่า อ่านว่าย่าหมายถึงพืชชนิดหนึ่ง การ อ่านว่าการ การงานสิ่งที่จะต้องทำนะคะต่อไปการ การนี้ลอลิงสะกดอ่านว่าการเหมือนกันนะคะอ่านออกเสียงเหมือนกันหมายถึงเวลา การ นอหนูสะกดตอเต่าการันอ่านว่าการเหมือนกันหมายถึงที่รักนะคะ ต่อไปพัก อ่านว่าพักหมายถึงพวกหรือหมู่ คำต่อไปพักตรอกาลันอ่านว่าพักเหมือนกันหมายถึงพัก ต่อไปพออะกอพัก อ่านว่าพักหมายถึงหยุดชั่วคราวอันนี้อ่านออกเสียงเหมือนกันเรียกว่าคำพ้องรูปนะคะ อ่ะทีนี้ที่คุณครูอธิบายเกี่ยวกับคำพ้องนะคะเมื่อกี้ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าสองร้อยสี่สิบ โดยให้นักเรียน โยงคำคล้องจอง ในบทร้อยกรองนะคะ ตอนการเล่นคำ นักเรียนเปิดหน้าสองร้อยสี่สิบนะคะเดี๋ยวครูอธิบายนะคะ เจอหรือยังคะ อ่าหน้าสองร้อยสี่สิบนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเป็นลักษณะ คำพ้องหรือคล้องจองกันนะคะ เห็นหรือยังคะให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ อันนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนโยงเส้นนี้นะคะ เป็นลักษณะของบทร้อยกรอง ออกเสียงเหมือนกันนะคะเป็นคำพ้องเสียง ความรักนุชสุดหลงพะวงจิต วรรคที่สองนะคะจนลืมคิด ญาติกานาบัตหน้าบัตสี ลืมบิดามารดาทั้งตาปี เหมือนไม่มีกตัญญูดูเกิดเราทีนี้คำพ้องเสียงที่ออกเสียงเหมือนกันมาดูวรรคที่หนึ่งคำว่าอะไรคะ คำว่าจิตจิตนี้ออกเสียงตัวสะกดก็คือ มาตราตัวแม่กดนะคะสระอะไรคะสระอิทีนี้มาโยงสัมผัสออกเสียงเหมือนกันคำว่าอะไรลูกอ่าคำว่าคิดคิดมาตราตัวสะกดคือ ดอเด็กมาตราตัวสะกดคือแม่กดนะคะ สระเหมือนกันออกเสียงเหมือนกัน ทีนี้มาดูคำว่าสี สีไปโยงไปหาคำว่าปี แสดงว่าคล้องจองสระเหมือนกันใช่ไหมลูกอ่าอันนี้คือตัวอย่างในการโยงสัมผัส เพราะฉะนั้นให้นักเรียนใช้ปากกาสีแดงโยงสัมผัสนะคะคำคล้องจองในเรื่องการเล่นคำอยู่ย่อหน้าที่สองนะคะ อ่าเข้าใจยังคะ พ้องเสียงนะคะให้โยงด้วยเส้นสีแดงนะคะอ่ะครูขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ